พ่อของผมมีอาชีพขับรถสิบล้อ มีอยู่วันหนึ่งต้องขับรถตอนกลางคืน แกสังเกตเห็นสิบล้ออีกคันขับจี้ตลอดทาง พ่อผมก็งง เพราะแกไม่ได้ขับรถปาดหน้าใครเลย ขับซ้ายตลอด ใครเร็วมาก็ชะลอให้แซง แต่รถคันนี้ดันไม่ยอมแซง พอหลบเลนซ้ายมันก็หลบตาม ขับออกขวามันก็ออกตาม เป็นอยู่แบบนี้มาเกือบทั้งคืน ในที่สุดพ่อผมก็ทนไม่ไหว เพราะโมโหมาก แกเลยจอดรถข้างทาง เจ้ารถคันนั้นมันก็จอดตาม พ่อหันมาบอกให้ผมรออยู่บนรถ แบบนี้ต้องคุยกันให้รู้เรื่องว่ามันจะเอายังไงกันแน่ ทำไมขับรถตามทั้งคืน สักพัก พ่อก็เดินกลับมา หน้าตาแกปกติดี แดงนิดๆ ทั้งทั้งที่ไม่ได้กินเหล้า ผมจึงถามพ่อว่า เรียบร้อยดีไหมครับพ่อ เอ่อ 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 คือว่าลืมไปว่าคืนนี้พ่อขับรถพ่วง <laughs>